สวัสดีค่ะท่านผู้ชมต้อนรับเข้าสู่รายการสามบกคุยข่าวอ่างทองนะคะดิฉันอัยมัญช์ ไอยรากุลวัฒน์อาจารย์ปุ้มจาก AngthongNews ค่ะ
สาทร คชวงษ์บรรณาธิการหนังสือพิมพ์เอกราชนิวส์ครับ
พระนาย วีชัยดิษฐครับจากเพจข่าวไตรภูมิครับผม
ค่ะท่านผู้ชมคะ รายการพวกเราเนี่ยนะคะเป็นรายการเพื่อที่จะบอกว่าเราเป็นสื่อมวลชนที่รับเรื่องร้องทุกข์และลงไปในพื้นที่นะคะไปดูกันว่าวันนี้มีเรื่องอะไรที่เกี่ยวข้องกับชีวิตประจำวันของคนอ่างทองหรือคนทั่วไปแล้วได้ผลกระทบและเป็นตัวอย่างที่มีการตรวจสอบได้จริงซึ่งในวันนี้นะคะเราก็จะพาท่านผู้ชมมารู้จักกับรับรู้เรื่องใกล้ตัวมากๆก็คือเรื่องของการใช้แก๊สหุงต้มในชีวิตประจำวันต้องบอกว่านะคะเป็นเคสที่เกิดขึ้นซึ่งดิฉันเชื่อว่าทุกครัวเรือนต้องใช้แก๊สหุงต้มแต่ใครจะรู้ไหมคะว่าแก๊สที่เราใช้นั้นมีขนาดและปริมาณที่ควรจะเป็นอย่างไรนะคะเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อปลายเดือนกุมภาพันธ์นี้เองค่ะก็เป็นเรื่องที่เราได้มีการลงพื้นที่กันไปตรวจสอบและก็ไปถึงหน่วยราชการที่เกี่ยวข้องเป็นเรื่องเป็นราวไปแล้วนะคะประมาณปลายเดือนกุมภาพันธ์นั้นนะคะคุณสมประเสริฐพฤกษ์พงศพักนะคะซึ่งท่านเป็นวิศวกรโยธาและก็เป็นวิศวกรอาสาประจำจังหวัดอ่างทองความเป็นวิศวกรแล้วใช้แก๊สหุงต้มประจำเขาก็บอกว่าวันหนึ่งเขาซื้อแก๊สที่เขียนว่าสิบห้ากิโลกรัมเนี่ยนะคะมาใช้ที่บ้าน แต่พอยกขึ้นมาแล้วรู้สึกว่ามันเบาผิดปกติค่ะดังนั้นก็เลยเอาตาชั่งที่มีอยู่ในบ้านตัวเองเพราะว่าตัวเองทำงานด้านวิศวกรดังนั้นแล้วนะคะจึงเป็นเรื่องที่มาบอกกับพวกสื่อมวลชนผ่านทางเพจที่นี่อ่างทองก่อนนะคะเพราะว่าคุณสมประเสริฐนั้นเขาเปิดร้านอาหารก็ได้มีโอกาสรู้จักกับเพจที่นี่อ่างทองน้องปอนนะคะเป็นเรื่องตรงที่ว่าน้องปอนเองก็ได้มาบอกกับพวกเราว่าลงไปดูสิครับว่าเหตุการณ์มันเป็นอย่างไรเดี๋ยวเราไปฟังบทสัมภาษณ์นะคะความเป็นมาของเคสนี้กันก่อนเลยค่ะ
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับวันนี้นะครับเราได้อยู่กับพี่สมประเสริฐนะครับซึ่งเป็นผู้บริโภคเรื่องของแก๊สหรือก๊าซธรรมชาติที่เกี่ยวกับเรื่องของก๊าซหุงต้มนะครับว่ามีปริมาณเนี่ยไม่เต็มจำนวนนะครับสิบห้ากิโลนะครับวันนี้อยู่กับพี่ประเสริฐครับขออนุญาตครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับอยากจะให้พี่ สมประเสริฐเนี่ยเล่าเรื่องราวนะครับเกี่ยวกับเรื่องแก๊สหุงต้มที่พี่ซื้อแล้วมันเป็นยังไงครับ
ครับคืออย่างนี้ คือผมมาใช้แก๊สเป็นประจำครับแล้วก็ใช้ทำอาหารประกอบอาหารครับแล้วก็ค้าขายด้วยครับพอดีผมได้มีโอกาสเนี่ยไปเปิด
ครับ ครับ
ทางอินเทอร์เน็ตดูใน TikTok ครับแล้วก็มีร้านค้าที่กรุงเทพบางร้านเนี่ยเขาเอาแก๊สที่เขาซื้อมาแล้วเข้ามาชั่งเนี่ยปรากฏว่าน้ำหนักมันไม่ได้ครับพอมันไม่ได้ปุ๊บเราก็เลยเอะใจว่า
น้ำหนักมันจริงๆเท่าไหร่ครับ
จริงๆน้ำหนักเนี่ยถ้าน้ำหนักตัวแก๊สนี่คือสิบห้ากิโลครับแต่ว่าถ้ารวมถังไปแล้วเนี่ยก็คือมันจะต้องเป็นประมาณสามสิบเอ็ดถึงสามสิบเอ็ดจุดห้ากิโล
ครับ ถังจริงๆเขาระบุข้างถังไว้เลย
ครับเขาระบุเขาระบุข้างถังไว้เลย
ว่าเท่าไหร่
ใช่ครับใช่
ครับแล้วมารวมกับน้ำหนักของแก๊ส
ใช่ถูกต้องครับ
และและจะรู้ว่าทั้งหมดปริมาณทั้งหมดเท่าไหร่
ใช่ครับ ใช่ครับเพราะว่าข้างถังเนี่ยเขียนไว้เลยว่าตัวถังเนี่ยถังแก๊สเนี่ยหนักเท่าไหร่ บรรจุแก๊สแล้วต้องหนักเท่าไหร่
ครับ
ข้างถังจะมีเขียนจำนวนเอาไว้ครับคราวนี้ผมก็เลยเอะใจว่าเอ๊ะที่เราซื้อเนี่ยมันเต็มไหมเพราะเราใช้จำนวนมากพอสมควรนะครับต่อเดือนก็เลยเออไปซื้อพอไปซื้อปุ๊บเนี่ยทีแรกมัน
ครับ ซื้อที่ไหนครับ
เอ่อซื้อแถวที่แถวตลาดวิเศษครับ
นั่นแหละค่ะก็เป็นจุดหนึ่งนะคะเป็นจุดเริ่มต้นของการที่นำมานำเสนอในตอนนี้นะคะหลังจากนั้นนะคะทางน้องปอนที่นี่อ่างทองนั้นก็ได้มานั่งคุยกันแล้วก็ไปเล่าให้ทางบก.สาธรได้ฟังนะคะว่าเรื่องมันเป็นอย่างเงี้ยอาลงไปทำข่าวหรือลงไปตรวจสอบหน่อยซิดังนั้นก็ต้องมาส่วนตรงที่ว่าท่านบก.สาธรคะหลังจากที่ได้ไปคุยกับพี่โป้นะคะชื่อพี่โป้คุณประสงค์ประเสริฐแล้วเนี่ยอยากให้เล่าให้ฟังว่าลำดับเหตุการณ์ต่อไปเป็นยังไงคะ
ครับหลังจากที่ได้พูดคุยกับพี่โป้แล้วนะครับ รุ่งขึ้นนะครับในวันรุ่งขึ้นผมก็ได้พยายามติดต่อประสานงานไปยังหน่วยงาน ซึ่งของพาณิชย์จังหวัดนะครับแล้วก็พลังงานจังหวัดแล้วก็ช่างตวงวัดนะครับของกรมการค้าภายในที่จังหวัดสุพรรณบุรีนะครับ
ค่ะ มาเกี่ยวตรงนั้นด้วยเหรอคะ
ครับเพราะว่าเรื่องก๊าซเรื่องแก๊สเนี่ยมันต้องมีน้ำหนักตามที่ที่ท่านพูดว่าน้ำหนักสิบห้ากิโลนะครับ
อืม ค่ะ
ที่ว่ามันมันมีจำนวนที่ไม่เต็มนะครับฉะนั้นหน่วยงานทั้งสามหน่วยงานเนี่ยก็รับปากกับเราว่าจะลงมาในวันที่ยี่สิบ ยี่สิบ
แปด
ยี่สิบแปดนะครับประมาณนั้นวันที่ยี่สิบแปดเนี่ยทั้งหน่วยงานสามหน่วยงานพร้อมทั้งสื่อมวลชนวันนั้นผมก็ได้มีโอกาสลงพื้นที่ด้วย
ค่ะ อืม ค่ะ
ก็ได้ไปที่ อำเภอวิเศษชัยชาญนะครับซึ่งเป็นตลาดนะครับที่คุณสมประเสริฐเนี่ยได้ไปซื้อแก๊สที่นั่น
อืม
แล้วก็อีกที่หนึ่งที่อำเภอโพธิ์ทองเหมือนกันนะซึ่งเป็นร้านจำหน่ายก๊าซหรือแก๊สเนี่ยแหละครับ ก็ปรากฏว่า เราไปพบนะครับ ซึ่ง ทั้งสองร้านนะครับทั้งที่วิเศษและที่โพธิ์ทองซึ่งมีจำนวนก๊าซหรือแก๊ส ที่เขียนไว้ข้างถังว่าสิบห้ากิโลนะครับ เราก็ไปชั่งนะครับไปชั่งแล้วปรากฏว่าขาด ถังหนึ่งไม่ต่ำกว่าหนึ่งกิโลนะครับฉะนั้นที่ที่วิเศษเนี่ยสิบกว่าถังเนี่ยขาดหมดเลย นะครับ
อืม
แล้วก็ที่โพธิ์ทองนะครับโพธิ์ทองนี่ขาดประมาณเก้าถัง
ต้องต้องทำความเข้าใจนะคะท่านบก.พระนายคะคำว่าแก๊สมีมีหลายขนาดใช่ไหมคะ
ครับผม ใช่ครับใช่ครับ
ดังนั้นที่เราบอกสิบห้าโลนี่จริงคือน้ำหนักของตัวแก๊ส
ใช่ครับน้ำหนัก
แต่ตัวถังเท่าไหร่คะกี่ประมาณกี่โล
อ่ามันก็มันจะมีสิบหกโล สิบหกจุดสอง ก็แล้วแต่เขาจะมีอยู่ตรงถังครับผม
แสดงว่าเวลาที่เราอุ้มแก๊สขึ้นมาเนี่ยสามสิบกว่าโล
ใช่ครับถูกต้องครับ
อ่านะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยที่บอกว่าขาดไปหนึ่งโลหรือสองโลนั่นคือขาดจำนวนปริมาณของแก๊ส
ใช่
ใช่ครับ
เพราะว่าถังมันต้องเท่ากันอยู่แล้ว
ถูกต้องครับ
ค่ะต่อเลยค่ะ
ครับ
คือคือหลังจากที่เราไปตรวจสอบแล้วก็ไปชั่งน้ำหนักตรงนั้นแล้วสรุปแล้วเนี่ยอย่างที่โพทองนะครับร้านจำหน่ายแก๊สดังกล่าวเนี่ยขาดประมาณเก้าถังฉะนั้นหน่วยงานเนี่ยหน่วยงานโดยเฉพาะพาณิชย์จังหวัดเนี่ยก็ดำเนินการก็คือเป็นการสั่งปรับนะครับ
อืม
ต้องเสียค่าปรับแล้วก็อีกตัวหนึ่งคือพลังงานจังหวัดเนี่ยเขาก็จะดูในเรื่องของใบอนุญาตว่าร้านจำหน่ายก๊าซเนี่ยต้องมีปริมาณน้ำหนักเท่าไหร่และจะมีการควบคุมโดยมีใบอนุญาตออกให้
ครับ ฮะ
ฉะนั้นร้านที่โพทองเนี่ย
ครับ
ก็ไม่มีใบอนุญาตในการค้าหรือจำหน่ายก๊าซ
อืม ครับ
อันนี้ก็ทางพลังงานจังหวัดเนี่ยได้ไปดำเนินการไปแจ้งความกล่าวโทษไว้ที่สภ.โพธิ์ทองครับ
อ๋อ
อืมค่ะ ท่านผู้ชมคะนี่ก็เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในช่วงเดือนมีนาคมคือเหตุการณ์นี้ก็คือเกิดปลายเดือนกุมภาพันธ์ที่ทางคุณสมประเสริฐเนี่ยรู้สึกผิดปกติแล้วก็เลยมาโทรคุยกับสื่อมวลชนนะคะและหลังจากนั้นเนี่ยทางพวกเราก็ได้มีโอกาสลงพื้นที่ดำเนินการตามขั้นตอนนั่นก็คือในช่วงเดือน มีนาคมที่ผ่านมา ท่านบก.พระนายคะต้องถามว่าวันนี้ชีวิตประจำวันของคนเราเนี่ยเกี่ยวข้องกับก๊าซหุงต้มยังไงบ้างคะ
ทุกวันแน่นอนครับเรื่องการหุงต้มเลยครับไม่ว่าเช้ากลางวันเย็น
อืม อืม
นะครับเพราะว่าอ่าการทำอาหารเนี่ยมันก็ทำสมัยนี้เขาอาจจะใช้อ่าเตาไฟฟ้าแต่ส่วนมากแล้วหาหลาย
อืม
น้อยมากที่จะใช้เตาไฟฟ้าก็ต้องใช้เตาแก๊สนะฮะที่ปัญหาเตาแก๊สเนี่ยมันเกิดปัญหาแน่เพราะว่าการไปซื้อเนี่ยถามว่าบางทีเราไปสั่งเขามา ถูกไหมมาส่งถึงบ้าน เรามีตาชั่งไหมเราไม่มีตาชั่งหรอกเราไม่รู้หรอกว่าน้ำหนักแก๊สในนั้นเท่าไหร่
อืม
เนี่ยครับตรงนี้คือปัญหา ฉะนั้นผมแนะนำให้นิดนึงนะว่า ถ้าเราไปซื้อเนี่ย ทางร้านเนี่ยเขาน่าจะมีตาชั่ง
อืม
ให้ผู้บริโภคได้ได้ชั่งเพื่อสร้างความมั่นใจให้กับผู้บริโภคถูกต้องไหมครับเมื่อเราซื้อมาอย่างเงี้ยเราก็ยกมาเลย เราก็ไม่สามารถได้รู้ว่าเออเอ้ยทำไมวันนี้งวดนี้มันหนักวะงวดนั้นมันเบานะอ่าเนี่ยเราคิดได้แค่นี้เองแต่ถ้าเราจะช่วยเหลือผู้บริโภคต้องให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องสั่งให้ร้านแต่ละร้านที่ขายแก๊สนะครับมีตาชั่งให้ นะครับอันนี้ผมว่าชัดเจนแล้วแน่นอนด้วย
หมายความว่าสั่งซื้อหนึ่งถังชั่งเลย
ใช่ครับ
เห็นกันไปเลยว่าสามสิบเอ็ดกิโลกรัม
ใช่ครับ ใช่ครับอย่างอาจารย์ไปเนี่ยอาจารย์ซื้อถังหนึ่งอาจารย์รู้ได้ว่าสิบห้ากิโลใช่ไหมอาจารย์ก็ชั่งเลยพอชั่งมาปุ๊บสามสิบเอ็ดอ่าจุดสองเราก็ไปหักกับอ่าจำนวนถังมาเท่าไหร่สิบหกจุดสองก็สิบห้าเป๊ะถูกต้องไหมครับแต่ผมค่าการันตีได้ว่าน้อยมากครับที่จะเป๊ะ
ค่ะ ค่ะ อืม
อันนี้พูดตามความจริงนะครับเพราะว่าเราเองสัมผัสมาเพราะผมเองอ่ะเมื่อก่อนผมขายมาล่าเนี่ย
อืม
บางวันเราไปซื้อถังเนี่ยอุ้ยวันนี้มันหนักว่ะเอ้ยบางวันนี่เบานะแต่เราอะไม่รู้ว่าจะจะเอาไปชั่งตรงไหน
อืม
ถูกไหมเราก็ได้แค่สันนิษฐานแต่ถามว่าหลายๆบ้านหลายๆที่เนี่ย วันวันหนึ่งเนี่ยผมคิดว่าถ้าเป็นจำนวนเงินเราคิดเอาเลยครับ
เยอะ
อ่ากิโลนึงกี่บาทล่ะ
เดี๋ยวนี้ เดี๋ยวนี้นะถังสิบห้าโลเนี่ยตกสี่ร้อยนะ
สี่ร้อยกว่าสี่ร้อยกว่า
ใช่ครับใช่ครับ
สี่ร้อยกว่านะคะถ้าหารออกมาเนี่ยเป็นแก๊สก็ตกประมาณสามสิบบาท
ใช่ครับ ถูกต้องครับ
โลละสามสิบบาทเลยนะคะ
ใช่ครับหนึ่งโลต่อหนึ่งบ้านคิดดูร้อยร้อยโล
อืม ต่อวัน
นั่นแหละครับแล้วครับคิดดูว่าเป็นเงินเท่าไหร่ ฉะนั้นผมคิดว่าการแก้ไขตรงนี้ไม่ใช่เรื่องยาก ใช่ไหมครับ ให้ทุกหน่วยงานสั่งเลยว่าร้านแต่ละร้านที่มีเนี่ย เอาตาชั่งมาวางเลย
ครับเนี่ยเหมือนกับที่บกพูด
ครับ
บกพนายพูดอย่างเงี้ยก็คือจริงๆแล้วเวลาเราจะซื้อผักซื้อปลาซื้อหมูซื้อเนื้ออะไรเนี่ย
ครับ ใช่ครับ
ทางร้านก็จะมีตาชั่งมีกิโลชั่งให้เรา
ตาชั่งอ่ะจริงไหมครับอ่าอ่า
นะหนึ่งกิโลนะแล้วก็จ่ายไปตามนั้น
ครับ ถูกครับ
อืม
แต่ในกรณีของก๊าซหรือแก๊สเนี่ย
ครับ
เราเราจะไม่พบเห็น
อ่า
ว่าในในร้านดังกล่าวนะมีตาชั่งให้กับผู้บริโภคที่ไปซื้อกันหรือเปล่าอันนี้แหละ
ใช่ใช่ครับ
เราก็อยากจะ สอบถามไปยังหน่วยงานนะครับว่าจะเป็นพาณิชย์จังหวัดหรือช่างตวงวัดเนี่ยของกรมการค้าภายในก็ดีนะครับว่าเรามีมาตรการอย่างไรเพราะว่าอันเนี้ยมันจะดูแล้วมันจะไม่ค่อยไม่ตรงไม่ตรงปกเนาะลักษณะ
ครับ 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 ครับ
อืม
คือซื้อแล้วราคาเท่านี้เราจ่ายเงินเต็มแต่ของเราได้มาไม่เต็มอะไรทำนองนี้ครับ
ครับ ครับ ฮะ
คือชาวบ้านเนี่ยนะคะจะซื้อโดยเฉพาะพวกร้านก๋วยตงก๋วยเตี๋ยวอะไรต่างๆเนี่ยไม่ทันได้ชั่งหรอกเพราะ
ครับ
ครับ
แก๊สหมดก่อน
เพราะอันเนี้ยเขาจะคิดกันว่าชาวบ้านนะครับมันเป็นแบบอ่าเรื่องที่ไกลตาเขาไงคือว่าอ่ะมันสิบห้าโลก็คือสิบห้าโลยังมีอีกหลายชนิดนะครับ
อืม อืม
ที่เราได้มาตรฐานออกมาว่าเนี่ยสิบมิลลิกรัมอันเนี้ยสิบห้ากิโลยี่สิบกิโลยังมีอีกหลายอย่างนะครับไม่เชื่อลองดูกันดูได้นะครับถ้าตรวจสอบเข้าไปลึกแล้วจะต้องเจอแน่นอน
ก็กลับมาถามท่านบกสาธรต่อนะคะว่าหลังจากที่ได้หน่วยงานราชการที่ท่านพยายามผลักดันให้หน่วยงานราชการที่เกี่ยวข้อง
ครับ
เข้าไปลงในพื้นที่แล้วมีการปรับไหมคะหลังจากที่ตรวจสอบแล้วว่าผิดจริง
ครับก็มีการปรับนะครับอย่างที่ร้าน
ปรับในกรณีอะไรคะ
กรณีที่ ก๊าซไม่เต็ม
ฮะ
ไม่เต็มถังหรือไม่เต็มจำนวนที่กำหนดมาอันนี้ก็ปรับ
อืม
อย่างเช่น ร้านที่เคยจำหน่ายเรื่องกับพลังงานเนี่ย จะปรับเป็นสองเท่า
อืม
นะฮะเช่นที่โพทองเนี่ยปรับถึง สองหมื่น บาทนะครับอันนี้เฉพาะเรื่องของก๊าซนะเรื่องของที่ไม่เต็มจำนวน
ครับ
ปรับแล้วเขายังขายได้เหรอคะ
ครับ
เขายังเปิดขายได้
ก็ ก็ยังก็ยังขายอยู่
อืม
ฉะนั้นมันก็แยกกันไปอีกส่วนหนึ่งเช่นพลังงานเขามีหน้าที่ดูเรื่องใบอนุญาต
ครับ
ส่วน พาณิชย์จังหวัดเนี่ยก็จะดูเรื่องจำนวน
ครับ ครับ
ตัวนี้แยกกัน
ครับ
แล้วก็น้ำหนัก
ครับ
การชั่งน้ำหนักก็ชั่งตวงวัดที่ท่สุพรรณบุรี
ที่สุพรรณี
ครับ
อ๋อ
คือสามหน่วยงานเนี่ยเขาจะมีหน้าที่แตกต่างกันไปครับ
ครับแล้วอย่างเงี้ยเราอ่าในเมื่อเขายังเป็นอย่างนี้อยู่เราสามารถหยุดไปก่อนได้ไหมอย่าเพิ่งขายขอให้ตรวจสอบก่อนว่าชัดเจนว่าว่าคุณไม่ทำแล้วแล้วถ้าเกิดว่าผ่านไป ตรวจสอบแล้วแต่เข้ามาทำอีกอะเป็นความผิดซ้ำซากซึ่งเราก็ตรวจสอบไม่ได้อีกอย่างนี้เราจะมีอะไรแก้ไขได้บ้าง
อืม
กับผมได้ได้พูดคุยกับท่านพลังงานจังหวัด
ครับ
คือส่วนหนึ่งเนี่ยถ้าทางพลังงานไปแจ้งความแล้วว่ายังไม่มีใบอนุญาต
ครับ
อืม
ก็ก็ขึ้นอยู่กับทางเจ้าหน้าที่ของรัฐก็คือจะดำเนินการคดี ฉะนั้นถ้าเขาแสดงตัวเอาใบอนุญาตมาแสดงได้อันนี้ก็พ้นไปเขาก็
ครับ
อืม
สามารถทำได้อยู่แล้วนะครับอันนี้ประเด็นที่ได้พูดคุยกันนะครับ
อืม ครับครับ
อืม
ฉะนั้นผมผมมีความคิดอย่างนี้นะครับอ่าสมมติว่าร้านไหนที่เราเจอเนี่ย
ค่ะ
ตามหลักแล้วน่าจะให้หยุดก่อน แล้วเพื่อเป็นการตรวจสอบให้ชัดเจนก่อนเพราะผู้บริโภคจะได้ไม่เสียเปรียบนะครับอย่างนั้นเราก็ไม่รู้อีกอ่ะไปซื้ออีกเหมือนเดิมไหม
อ๋อ
ถูกไหมตรงนี้ตรงนี้ผมว่าน่าจะมีหลักการของหน่วยงานนะเข้าไปดูแลให้ชัดเจนกว่านี้ครับ
ก็ถือว่าวันนี้นะคะเราเองก็ต้องระวังแต่ดีที่สุดก็คือหนึ่งการไปเติมแก๊สตามร้านต่างๆเนี้ยมันก็เป็นเรื่องที่ต้องระวัง
ครับ ถูกครับ
เราก็อาจจะเลือกบริโภคกับแก๊สหุงต้มที่เขามีมาตรฐานนะคะ
ครับ
ครับ
ซึ่งซึ่งก็ไม่สามารถจะเอ่ยชื่อได้นะคะแต่ขณะเดียวกันเนี่ยก็เพียงแต่มองว่าวันนี้เป็นเรื่องหนึ่งที่เรานำมาเสนอว่าเป็นเคสที่เกิดขึ้นจริงๆมีการตรวจสอบจริงมีการลงพื้นที่และปรับจริงในจังหวัดอ่างทอง
อ่า ครับ
ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่อยากจะมาบอกว่ามีผลกระทบโดยตรง
ถูกครับ
เหมือนเป้าหมายของรายการที่เราสามคนคุยกันนะคะว่าหยิบเรื่องเล็กๆใกล้ตัว
ใช่
มาเตือนภัยมาบอกให้รู้
ครับ
ท่านบก.สาทรคะในฐานะที่ลงพื้นที่อยู่ตลอดมีอย่างอื่นอีกไหมคะที่มีติดข้างถุงข้างถังและอะไรที่มันดูเหมือนจะใช่ไม่ใช่อะไรอย่างเงี้ยให้สังเกตมีเรื่องอะไรอีกไหมคะ
ครับครับก็เป็น ก็เป็นเรื่องที่น่าสังเกตนะครับว่าเราก็จะไปซื้อ
ค่ะ
ของอุปโภคบริโภคยกตัวอย่าง
อืม
อืม
เช่นข้าวสาร
ครับ
นะข้าวสารข้าวสารนี่จะมีถุงละห้ากิโลบ้างสิบห้ากิโลบ้าง
อ๋อ
ครับ
อะไรอย่างเงี้ยนะครับ
ครับ
เขาก็จะมีสลากเขียนไว้ที่ที่ถุง
อ่า ครับ
นะครับยกตัวอย่างเช่นห้ากิโล
อ่า
ข้าวหอมมะลิแท้
ครับห้าสิบกิโลครับอ่า
ร้อยเปอร์เซ็นต์ อ่าอันนี้นะครับเราก็ต้องตั้งข้อสังเกตว่าการที่สลากเขียนว่าหอมมะลิร้อยเปอร์เซ็นต์เนี่ย
ครับครับ
ร้อยเปอร์เซ็นต์จริงหรือเปล่า
อ่า
อะไรคือคำว่าร้อยเปอร์เซ็นต์
ครับ
ครับฉะนั้นเนี่ยก็เป็นเรื่องที่ที่เราก็มาคิดกันต่อว่าเอ๊ะการโฆษณาประชาสัมพันธ์เนี่ย
ครับ
เป็นการชวนเชื่อให้เราได้ซื้อสินค้าตัวนั้นและถามว่าสินค้าตัวนั้นเนี่ยเป็นของแท้
อ่า ครับ
ตามที่โฆษณาหรือไม่อันนี้ตั้งข้อสังเกตนะครับ
ครับ ใช่ครับ
อืม
ฉะนั้นก็ฝากไปถึงหน่วยงานที่ดูแลเรื่องนี้นะครับก็เข้าไปดูดิว่าไอ้ตลาดกับการโฆษณาประชาสัมพันธ์เนี่ยมันตรงกับกับที่แจ้งให้ลูกค้าผู้บริโภค
ครับ เดี๋ยวผมมีมีผมผมผมเสริมนิดนึงนะครับ
เออ ค่ะ
ครับ
บางทีบอกห้าห้าห้าสิบโล ลองไปชั่งดูสิครับ
แล้วนี่ก็เป็นเรื่องหนึ่งที่เราฝากเอาไว้นะคะว่าเป็นเรื่องที่ใกล้ตัวมากๆเกี่ยวกับการโฆษณาประชาสัมพันธ์เรื่องของคำว่าเปอร์เซ็นต์ร้อยเปอร์เซ็นต์หรือว่ากี่กิโลกรัมซึ่งเป็นเรื่องที่ชั่งตวงวัดได้
ครับ
แล้วก็ไม่อยากให้เกิดกรณีแบบนี้เพราะดิฉันเชื่อว่าคนที่ชมรายการของพวกเราอยู่เราผ่านทั้งสามเพจนะคะอาจจะมีหนึ่งใดที่อาจจะไปกระทบกระเทือนหรือว่าอาจจะเป็นร้านค้าจริงๆท่านต้องรู้นะคะว่ากรณีนี้มีการโดนปรับไปแล้วและมีการโจทย์และอยู่ในระหว่างการดำเนินคดีด้วย
ครับผม ครับ
ซึ่งเราไม่อยากให้เกิดแบบนี้เราถือว่าเป็นการเตือนกันเป็นการบอกกันแล้วก็เป็นการทำให้คนที่ได้รับการบริโภคนั้นได้รับบริโภคอย่าง
ถูก
ถูกต้องนะคะท่านพนายฝากทิ้งท้ายเลยค่ะ
ครับ ครับคืออย่างนี้นะครับผมอยากจะแนะนำไว้นิดนึงสำหรับผู้ที่อ่าพ่อค้าแม่ค้าที่ขายแก๊สเนี่ยที่ไปรับมาเนี่ยผมอยากให้ท่านชั่งไว้ก่อนนะครับว่าเออได้ตามมาตรฐานหรือเปล่าเพราะผู้บริโภคที่มาซื้อเราจะได้ไม่มีไม่มีปัญหา
อืม
อยากฝากไว้เท่านี้นะครับผมพี่จะทอนต่อ
ครับก็จับไปถึงพ่อค้าแม่ค้านะครับซึ่งถ้าเราจะ ค้าก๊าซหรือแก๊สหุงต้มเนี่ย มันให้เป็นไปตามปริมาณนะครับเราสามารถที่จะสอบถามได้นะครับหน่วยงานโดยตรงเลยว่าไอ้บริษัทเนี้ยนะที่มาส่งก๊าซเราเนี่ยจำนวนเต็มหรือไม่ขอให้ส่งเต็มเต็มจำนวน
อ่า ครับ ครับ
ถ้าเราไม่แน่ใจเราก็มีการชั่งตวงวัดให้ถูกต้องแล้วเราจะได้ไม่มีปัญหาเรื่องของการผิดกฎหมายต่อไป
ครับ ครับ
ค่ะและนี่ก็เป็นตัวอย่างหนึ่งนะคะเกี่ยวกับเรื่องใกล้ตัวที่ควรรู้หากท่านผู้ชมท่านผู้ฟังนะคะมีเรื่องอื่นๆที่อยากให้พวกเราลงไปในพื้นที่ไปสอบไปหาข้อมูลมาเตือนนั้น สามารถแจ้งได้ที่ทั้งบอทั้งสองเพจนี้แหละค่ะที่บก.คะ
หนังสือพิมพ์เอกราชนิวส์ครับ
หมายเลขโทรศัพท์
ศูนย์ แปด หก หนึ่ง หก แปด หนึ่ง เก้า ห้า ห้าครับ
ของผมเพจข่าวไตรภูมินะครับหมายเลขศูนย์ แปด หนึ่ง สอง ห้า เก้า หก หนึ่ง เก้า เก้าครับ
ค่ะและนี่ก็คือรายการสามบกข่าวคุยข่าวอ่างทองนะคะกับดิฉันอัยมัญช์ ไอยรากุลวัฒน์อาจารย์ปุ้มจาก AngthongNews ค่ะ
สาทร คชวงษ์ครับบรรณาธิการหนังสือพิมพ์เอกราชนิวส์ครับ
พระนายวีชัยดิษฐนะครับอ่าเพจข่าวไตรภูมิครับ
ค่ะเราสามคนลากันไปก่อนนะคะพบกับเรื่องและสาระน่ารู้ดีๆแบบนี้กันต่อไปค่ะสวัสดีค่ะ
ครับ